ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณประจำเดือนพฤษภาคมปี 2565 นี้นะครับสำหรับโปรเน็ตประจำเดือนนี้นะครับก็ยังคง เหมือนกับเดือนที่แล้วนะครับส่วนโปรเน็ต double speed นะครับก็ยังมีอยู่นะครับส่วน อีกโปรหนึ่งนะครับที่น่าสนใจก็จะเป็นโปรเน็ตพร้อมโทรไม่อั้นทุกเครือข่ายนะครับตัวนี้ก็ยังคงมีอยู่นะครับสำหรับ AIS one-2-call dtac และ ทรูมูฟ วิธีกดก็ยังสมัครเหมือนเดิมอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ คงรายละเอียดเหมือนเดิมผมก็จะสไลด์ภาพไปอย่างรวดเร็วหน่อยนะครับสำหรับท่านไหนที่ดูไม่ทันนะครับก็สามารถมาดูตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับรายละเอียดทั้งหมดนะครับวิธีการสมัคร ปุ่มการสมัครนะครับสำหรับโปรเน็ตประจำเดือนนี้ก็ยังคงเหมือนเดือนที่แล้วในส่วนของ ต้องเป็นซิมใหม่นะครับลงทะเบียนเปิดเบอร์ภายใน7วันหลังจากลงทะเบียนเปิดเบอร์สามารถสมัครโปรตัวนี้ได้หรือจะเป็นเบอร์เดิมย้ายค่ายมาก็สามารถสมัครได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าให้แนะนำก็สมัคร เบอร์ใหม่ดีกว่านะครับเปิดเบอร์ใหม่ดีกว่าเพราะสำหรับท่านที่มีโทรศัพท์รองรับ2ซิมก็จะสะดวกมากขึ้น นะครับก็เอาเบอร์หนึ่งเอาไว้เป็นเบอร์หลักอีกเบอร์หนึ่งก็เอาเป็นเบอร์อินเทอร์เน็ตกับเอาไว้โทรนะครับสำหรับวิธีการสมัครรายละเอียดต่างๆนะครับตัวเน็ตพร้อมโทรประจำเดือนพฤษภาคมตัวนี้ก็ยังกักไว้อยู่นะครับก็สามารถสมัครได้จนถึงวันที่ 15 นะครับพฤษภาคมปี 2565 นี้ครับซึ่งอาจจะมี การต่อระยะเวลานะครับซึ่งเดือนผ่านๆมาก็ ต่อมาเรื่อยๆนะครับก็ยังคงสามารถสมัครได้ต่อไปเรื่อยๆอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ AIS dtac และก็ ทรูมูฟ แบบเติมเงินนะครับต้องเป็นซิมใหม่นะครับย้ำนิดนึงนะครับก็เป็นซิมใหม่สามารถสมัครได้สำหรับโปรเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่จำกัดปริมาณเป็นเน็ตสุดคุ้มประจำเดือนพฤษภาคมก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับผมอาจสไลด์ภาพไปเร็วๆหน่อยนะครับสำหรับคนที่ไม่ทันก็สามารถ ดูที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับวิธีการสมัคร วิธีการกดสมัครยังไงก็ดูได้เลยนะครับสำหรับท่านที่ไม่สะดวกที่จะใช้เบอร์ใหม่นะครับและต้องการใช้เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดผมก็ได้ทำคลิปไว้แล้วนะครับสำหรับโปร อินเทอร์เน็ตไม่อั้นนะครับไม่ลดสปีดทุกซิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซิมเก่าซิมใหม่สามารถสมัครได้หมดแต่ราคาอาจจะสูงหน่อยนะครับยังไงผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ